แชร์ทานทะลกน้องมันออกมาให้หมดทะลกน้องมันออกมาให้หมดเอ้ามันฆ่าวัว มันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์ช่วยเราเร็ว ล่าสัตว์เอ้าชาแชร์ทานชาแชร์ทานทะลกน้องมันออกมาให้หมดทะลกน้องมันออกมาให้หมดเอ้ามันฆ่าวัว มันฆ่าควายเอาไปกำมาไว้ใส่แรง
โรงเรียนบ้านทองหลางหมู่ 3 ตำบลบ้านนา อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง ซึ่งมีลูกหลานในชุมชนหมู่ 3 หมู่ 7 หมู่ 8 มาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ ขณะนี้กำลังมีกิจกรรมลูกเสือชาวค่ายนะครับ กิจกรรมท่านแรกก็คือการจราจรที่ต้องฝึกให้ลูกเสือเนตรนารีได้เรียนรู้ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณท่านตำรวจจากสภอ.กะเปอร์ที่ได้มาเป็นวิทยากรให้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อย่างเงี้ยแล้วก็ ถนนที่ด้านบนหรือถนนด้านบนด้านหลังท้ายทอยก็มีส่วนป้องกันทิศทาง
ส่วนฐานนี้ก็เป็นฐานสมุนไพรซึ่งวิทยากรนำพืชในท้องถิ่น มาแนะนำให้ลูกเสือเนตรนารีทราบว่าพืชที่เห็นประจำที่แท้ก็คือสมุนไพร
สีเขียวและหมู่สีม่วง พร้อมที่จะได้รับการฝึกแล้วค่ะ
อะไรคะ อ๋อจราจรแต่วันนี้พอจากจราจรเหนื่อยแล้วมากินน้ำสมุนไพรกันนะคะแล้ววันนี้จะแนะนำการใช้สมุนไพรของเราในแต่ละวัน
ฐานเตาถ่านก็เป็นการสอนให้รู้จักการใส่เตาชนิดต่างๆที่ต้องเรียนรู้ยามอยู่นอกบ้าน
เป่าให้มีเกิดประกายไฟ
แล้วมันก็จะ ติดไปนะ แล้วค่อยเอาไป
อันนี้ไม่ได้ใช้ไฟแช็กนะบอกตรงเลยนี่ปั่นแบบนี้เลยนะก็ปั่นนั่งปั่นแบบนี้เลย
แน่ใจ พี่ไฟเอาข้างล่าง
ปั่นแต่เมื่อคืนแล้ว ไปเบื้องฐานได้อะไรก็ได้แบบเพราะพอติดแล้วนะ
สมมติว่าก่อไฟเสร็จแล้ว
ก็ วิธี
การหุงข้าวด้วย เดี๋ยวต้นโมเมนต์ไป
เดี๋ยวนะ
ไปบรรยายอยู่โรงเรียน
แบบที่หนึ่งก็คือ ไม้บางนะเนี่ย สองอันแล้วก็มีไม้ พาดกลางก็เราสามารถ เอาต้มน้ำดื่มก็ได้ในกระบอกไม้ไผ่ก็ได้ทำอะไรก็ได้ วิธีที่สองก็คือสามเส้าเขาเรียกสามเส้า ก้อนหินสามก้อนวาง โดยที่ แล้วก็ทำเหมือนกับวิธีที่แรกวิธีที่หนึ่งแหละนี่สามารถปิ้งปลาปิ้งอะไรได้เนี่ยวิธีนี้เพื่อ อาหารกินข้าวอะไรวิธีนี้ ก็จะ ในกรณีที่ มีหินเนาะถ้าเราไปอยู่ข้างคลองเนี่ยมีก้อนหินเราก็เอาหินสามก้อนมาตั้งก็ก่อไฟได้เลย
ผมเคยเห็น
ตาผมเคยก่อ
นั่นแหละ เก่งมากเก่งมาก ลูกเสือนี่เก่งมากเลย
ใครเคยก่อไฟด้วยวิธีนี้บ้างใช่ไหมหมุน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 
มันใหญ่ก็บอกให้ต่อเลย คือการเดินทาง
เลยน้ำบ้าง
นี่ก็คือกระบอกไม้ไผ่เนี่ยเป็นแก้วน้ำนะ เราไม่ต้องเอาแก้วอะไรไปเนี่ยในป่าเนาะ เราก็ทำแบบนี้
ใช้ใบตองอุดดื่มปากขวด ปากกระบอกไม้ไผ่ กันน้ำหก
ลูกเดินดีๆ
หมู่มะลิหมู่ดอกแก้วหมู่สีม่วงและหมู่สีเขียว พร้อม ที่จะได้รับการฝึกแล้วค่ะ
ส่วนฐานนี้คือฐานผจญภัยที่เพิ่นเอิ้นว่าฐานรักข้ามคลอง ซึ่งเป็นฐานสร้างความตื่นเต้นความกล้าหาญและ การมีสติครับ
เปียกเปียก
ได้ยังไง เอามาได้ยังไงนั่น
ครับผม ไปพอทำไมไม่พามาด้วย ไม้พองดื่ม
ก็ ยินดีด้วยที่เราข้ามโดยปลอดภัยนะครับฉะนั้นก็อย่าลืมฐานต่อไปก็พยายามรักษาลูกกลุ่มของเราให้ดีอย่าให้มีอันตรายรักษาไปให้ถึงโรงเรียนหมดทุกคน อ้าว เรียบร้อย ไปตัว
หมู่มะลิ ดอกแก้ว สีเขียว และสี ม่วง และสีม่วง ขอขอบคุณค่ะ เรียกอาวุธ แบกอาวุธตามข้าพเจ้า
เดินทางปลอดภัยแถวหน้าเลยก่อน
ฐานพยาบาลเป็นการแนะนำวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น กรณีเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากความช่วยเหลือ เพื่อช่วยเหลือกันเองหรือช่วยเหลือตนเองยามจำเป็น โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่รพ.สต.บ้านทองหลาง ที่นำโดยท่านผอ.ชัยพงษ์บุญช่วย มาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ลูกเสือและเนตรนารีในครั้งนี้ครับ